สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails สำหรับวันนี้ตัวแมปนี้ก็ได้มีการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆก็อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เนื่องจากมันเพิ่งมาเนาะข้อมูลก็ยังเลยไม่แน่นเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้แน่นเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งอัปเดตมีอะไรบ้างนั้นผมอาจจะยังไม่ได้พูดในคลิปนี้นะ แต่จะทำไหมก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นว่าคลิปนี้มาทำสิ่งนี้ก่อน ก็คือสิ่งที่เพิ่งมีการอัปเดตใหม่มาในอัปเดตนี้นั่นแหละ ก็คือแลนด์มาร์คจุดใหม่ครับ อ่า ซึ่งจุดที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นคุกนะครับที่มีชื่อว่า Stillwater เป็นคุกใหม่ที่เพิ่งมีการเพิ่มเข้ามาเลย ก็เป็นอัปเดตหลักๆของการอัปเดตครั้งนี้นั่นแหละ โดยภายในคุกเนี่ยตามที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นคุกนั่นแหละ แล้วก็มีซอมบี้อยู่ในนั้นนะครับจำนวนมาก แต่ซอมบี้ที่ว่าเนี่ยเหมือนจะใช้อาวุธในการต่อสู้ที่เป็นอาวุธระยะประชิดบ้างนะครับ แล้วก็หน้าไม้มั้งอันนี้น่าจะมีนะ เพราะว่าหน้าไม้นี้ก็เพิ่งมีการอัปเดตเข้ามาในครั้งนี้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะ เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยมันก็เหมือนแลนด์มาร์คจุดอื่นๆนั่นแหละครับ หากเราทำการเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีซอมบี้ออกมาเป็น wave wave ฮะ แล้วพอเล่นไปเล่นมาพอไปถึง wave สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีบอสเกิดขึ้นมานั่นเอง ตรงจุดนี้แหละครับบอสตัวเนี้ยมีชื่อว่า Goliath เท่าที่ผมไปดูมานะบอสตัวนี้โหดมากนะครับ โหดกว่าบอสเทสลาอีก จากที่ผมเห็นมานะ ยังไม่ได้ไปดูแบบอาแบบเจาะลึกเท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันโหดกว่ามาก อย่างน้อยๆเนี่ยความอึดนี่อึดแน่นอน ซึ่งบอสตัวนี้เท่าที่ผมไปดูมานะครับ ถือปืนด้วยนะ <laughs> ถือปืนด้วย อ่ะพูดมามากพอแล้ว เดี๋ยวเจอเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันเนาะ เอาเป็นว่าในคุกเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนั้นนั่นแหละครับ เหมือนที่อื่นๆ แต่ถ้าบอกว่ามันเหมือนที่อื่นๆเนี่ย แสดงว่ามันก็ต้องมีของรางวัลด้วยใช่ไหม ถูกต้องครับ มีของรางวัลด้วย ซึ่งของรางวัลที่ว่าเนี่ยก็คือดาบ Excalibur ครับ ใช่ฮะ มันคือดาบ Excalibur ซึ่งดาบเนี้ยจะปักอยู่กับหินนะ อ่า เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดอะไรเดี๋ยวผมค่อยไปพูดถึงตอนหน้างานแล้วกัน อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็ต้องสำเร็จที่เมืองนั้นให้ได้ก่อน ก็คือต้องจบบอสให้ได้ก่อนนั่นแหละ อ่ะ มาพูดถึงเรื่องที่ว่าคุกเนี้ยมันอยู่ตรงจุดไหน ตามที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ มันจะมีอยู่สองจุดด้วยกัน ก็คือตั้งแต่ หมื่น เมตร จนไปถึง สองหมื่น เมตร ถ้าระยะทางตรงเนี้ยไม่เจอ ก็ไปรอที่ ห้าหมื่น เมตร ถึง หกหมื่น เมตรเลยครับ มันจะอยู่ที่สองจุดนี้นะ ไม่ หมื่น ถึง สองหมื่น ก็ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ครับ มันจะอยู่สองจุดนี้ด้วยกันโอเค ในเมื่อรู้แล้ว เดี๋ยวเข้าเกมไปเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดไปในช่วงตอนที่ผมเจอคุกเลยละกัน จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อเนาะ เพราะว่าการเล่นเนี่ยมันเล่นนานอยู่แล้วครับ โดยสิ่งที่ผมแนะนำให้ฟาร์มเนี่ยก็เป็นพวกอ่าไม้กางเขน น้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกเนี้ยจะดีมากๆนะครับ ก็แนะนำให้ฟาร์มไปด้วยละกัน อ่ะ เดี๋ยวเข้าเกมกันเลยดีกว่านะ ไปครับ let's go โอเค ถึงแล้วนะครับ ผมเจอที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เมตรนะ ค่อนข้างไกลมากๆ อ่ะ แต่ก็ดีนะครับ เพราะว่าระยะทางประมาณนี้เนี่ย มันทำให้ผมฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ได้เยอะมากๆเลย อย่างเช่นไม้กางเขนตรงนี้เนี่ย ฟาร์มได้เยอะมากๆครับ เดี๋ยวใช้แน่นอน บวกกับนี่ด้วยฮะ ไข่ของผมที่รวบรวมมาใช่ครับ ผมเล่นเป็นคลาสจากกิจกรรม Easter Egg เนาะ ซึ่งตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ คลาสนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อันนี้เดี๋ยวต้องใช้แน่นอน คือมันทุ่นแรงได้เยอะเลยครับ พวกอันนี้เนี่ย แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วโอเค ผมก็รอให้มืดอยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้วันถัดไปค่อยไปจัดการกันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อนเนาะ โอเค เรียบร้อย มามา มาวางแผนกันสักนิดหนึ่ง เอาละ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะต้องเคลื่อนย้ายไข่แล้วก็ไม้กางเขนไปก่อนนะครับ ซึ่งไม้กางเขนเนี่ยต้องไว้ในกระเป๋านะ ไว้ในกระสอบเลย คือถ้าไว้ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวมีตัวอะไรวิ่งไปชนเดี๋ยวฟ้าผ่าอีกนะ <laughs> ไม่ดีไม่ดี เอาเป็นว่าผมก็จะเคลื่อนย้ายไม้กางเขนนี้เป็นอันสุดท้ายเลยละกัน เดี๋ยวผมจะเคลื่อนย้ายพวกไข่ตรงนี้ไปยังตำแหน่งที่ผมต้องการก่อนนะ ก็คือเอาไปวางทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวพอเริ่มโจมตีเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกที <laughs> เพราะผมคิดว่ามันก็น่าจะมาแบบเรื่อยๆเลย ถ้าถ้าเริ่มแล้วนะ เอาละขี่ม้าไปนะครับ ซึ่งทางเข้าเนี่ยจะมีอยู่สองทางนะ ตามที่ผมไปอ่านมาเนาะ ก็จะมีทางเข้าด้านหน้ากับทางเข้าด้านหลัง แต่ด้านหลังนี้ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะต้องรอให้บอสมาจัดการก่อนมั้ง เพราะว่าบอสเนี่ยมันจะทำลายกำแพงนะ เออ โอเค อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่ฮะ Stillwater Prison ก็คือคุกนั่นเอง เอาละ เสียงเพลงมาแล้ว เดี๋ยวผมวางพวกนี้ออกไปก่อนเนาะ วางออกไปก่อนแล้วก็อ่ะเรียกมาสักตัวก็ได้เพื่อความเพื่อความสบายใจนะครับ <laughs> เพื่อความสบายใจนั่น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 เหมือนมันจะวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวผมไปเก็บไข่มาเพิ่มเติมก่อน ทำไมเหมือนผมได้ยินเสียงปืนด้วยอ่ะ พวกมันใช้ปืนด้วยเหรอ <laughs> อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมขอเคลื่อนย้ายไปให้ได้มากที่สุดก่อน เอาแบบเล่นให้ชัวร์เลยเอามา พร้อมแล้วนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ นู่นครับ อันนั้นคือดาบ Excalibur นะ ถูกปักหินไว้อยู่ ซึ่ง อุ๊ย นั่นไง นั่นไง หน้าไม้ โอ้โห ดูธนู เอ้ย ปล่อยไป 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 ได้ตัวอะไรมาบ้าง ปล่อยไปให้หมดนะครับ จึ๊บ ปล่อยไป ปล่อยไป โอเค ใจเย็นนะฮะ ใจเย็นนะฮะ หยิบพวกนี้เข้าไปใกล้ๆหน่อย ปล่อย โอเค โอ้เพียบเลยครับ เพียบเลยครับ ดูเพียบเลย โอ้โห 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 ทำไมเยอะจังอะโอ้ดีนะเนี่ยที่ผมเลือกสายนี้ แล้วดูครับ ดูพวกโจรนี่เกาะเต็มนะ โอ้โห โอ้โห มัน อุ้ย อุ้ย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 มันเล็งผม มันเล็งผม โอ้มันใช้ มันมีเกาะอะ เออ ยิงไป ยิงไป โอเค ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าโลกนะครับ อย่าโลก โอ้โห มันเคลียร์หมดเลยครับ พวกนี้เอาไม่อยู่อะเนี่ย เอาไปไปไปค่อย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 ยิงไป ยิงไป ค่อยๆนะ คือมันต้องโจมตีระยะประชิดฮะ พวกมีเกาะเนี่ย มันจะได้เลือดลดได้เยอะกว่าเนาะ อ๋อ ยิงตัวได้ครับ ตรงส่วนเกาะก็อย่าไปตีเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่ ตรงส่วนเกาะก็อย่าไปโจมตี เออ เอาละเงียบแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บไข่ใหญ่ๆไปก่อนนะครับ จำเอาไว้นะ ไม้กางเขนผมมีอยู่ห้านะ อย่าเผลอกดรัวๆจนมันออกไป ก็พอเอามืดอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเอาม้าผมเอ้ยเดี๋ยวผมผมไปตรงรถไฟก่อน reset วันนะเอาให้ชัวร์ครับเอาให้ชัวร์เอ้ยกว่าจะมาถึงไกลนะ โอเคเรียบร้อยโอ้ยเป็นพวกมนุษย์หมาป่าด้วยนะครับดีที่เข้ามาทัน อ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นๆนะใจเย็นๆค่อยๆเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆครับตอนนี้ม้าผมก็ไปแล้วโคตรสวยโอเคเคลื่อนย้ายเข้ามาข้างในได้เรียบร้อยแล้ว อ่า คือผมสำรวจได้เลยเหรอ ยังดีกว่านะผมว่าผมรอบอสดีกว่าแต่ประเด็นคือผมจะให้บอสเกิดยังไงเนี่ย <laughs> อ่าเรียกมาก่อนแล้วกันนะครับโอเคเอามาประมาณนึงแล้วก็หยิบไปประมาณนึงครับเอาฟองใหญ่ๆไปโอเคคือมันจะมีสามอาคารด้วยกันนะครับก็จะมี Dead Rails แล้วก็อ่า Max Security แล้วก็ Min Security นะครับก็ตามตรงชื่อเลยนะอันนี้ก็จะมีความปลอดภัยที่มากกว่าซึ่งน่าจะมีกับดักนะถ้าให้เดา <laughs> น่าจะมีกับดักแต่ขอมาดูที่ดาบ Excalibur ตรงนี้หน่อยละกันนะ คือการที่จะดึงดาบได้เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณอ่าหนึ่งนาทีเนาะในการดึงให้เสร็จซึ่งผมต้องดึงเลยไหม ลองดูนะครับ <laughs> ลองดูบอสอาจจะเกิดเดี๋ยวคุณสมบัติของดาบนี้เนี่ยมันทำอะไรได้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายเอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห ไปเลยไปเลยครับไปเลยครับยิงยิงยิงตัวนะอย่าไปยิงหัวยิงหัวไม่ยิงหัวไม่คุ้มนะครับเออนี่นี่นี่มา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 เอามาเอามามาเอาไปเอาไปไปไปอุ้ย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  เอ้ยเลือดเหลือประมาณนี้ จะได้ไหมเนี่ยกดเกิดมากดเกิดมาเออเออเอามาก่อนมาก่อนอุ้ยอุ้ยอือหืออือหืออือหือน้ำมันงูน้ำมันงู โอ้ย ไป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  เดี๋ยว เสียง จบแล้วเหรอจริงดิอ่าแป๊บนึงนะปืนปืน โอ้โห เกือบไปแล้วดีนะที่ Robux ผมยังมีอยู่ <laughs> โอ้โหถ้า Robux หมดนี่สวยของแท้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยจริงๆแล้วครับเอาไปขายได้ด้วยเก็บมาเก็บมาเลยอ่ามาดูดาบนี้กันนะครับอ่าเดี๋ยวดึงก่อนระหว่างที่ดึงเนี่ยก็อธิบายไปด้วยแล้วกันนะสำหรับดาบนี้เนี่ยก็เป็นดาบทั่วๆไปเลยครับแต่จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือดาบนี้จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฟ้าจะผ่าลงมาครับอ่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฟ้าจะผ่าลงมาซึ่งฟ้าผ่านี้ damage ก็น่าจะเทียบเท่ากับอ่าตอนที่ช่วงฟ้าผ่ามั้งน่าจะประมาณนั้นหรือไม่ก็ฟ้าผ่าของน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ไม้กางเขนด้วยเออเดี๋ยวต้องไปดูกันเอาละผมได้มาแล้วอยู่ไหนเอ่ยนี่ครับ Excalibur ได้มาเป็นที่เรียบร้อยดูสินี่ครับฟึบฟับฟึบฟับอ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันแต่ว่ากองทัพของผมนี่ โอ้โหสูญเสียไปเยอะมาก ถ้าใครสังเกตทันน่ะ damage แรงมากนะครับบอสเนี่ยแบบ สองสาม ทีตุยเลยผมอะรวมถึงมนุษย์หมาป่าด้วยไม่กี่ทีก็ตุยเอาละผมจะมาสำรวจอาคารหลังนี้ก่อนนะครับซึ่งข้างในนี้โอ้เป็นคุกจริงฮะก็จะมีของอะไรนู่นนี่นั่นนะผมอาจจะไม่ได้เก็บนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นต่อแล้วจบแค่นี้ได้แหละเดี๋ยวอาจจะเอาบอสไปขายให้ดูด้วยว่าจะได้ราคาเท่าไหร่เนาะชั้นแรกตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันชั้นบนตรงนี้ก็มีปืนพวกนี้ด้วยครับปืนนี้ผมยังไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกันเก็บมาเก็บมาด้านล่างผมต้องคงไม่ต้องไปช่วยหรอกเนาะ <laughs> ตรงนี้ what อะไรเนี่ย ก็คือตรงนี้มีข้อความด้วยนะครับเอาละในห้องนี้ดูท่าน่าจะเป็นห้องอย่างว่าครับห้องประหารชีวิตนั่นเองและแต่ว่ามีรูเล็กๆตรงนี้ด้วยแฮะมีไว้ทำไมเอ่ยน่าจะระบายอากาศแหละเนาะ <laughs> อ่ะไหนๆก็เช้าแล้วตอนแรกผมก็กังวลอยู่ว่า <laughs> จะออกรถไฟเลยดีไหมแต่ในเมื่อกองกำลังของผมสามารถจัดการได้ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองอ่านข้อความนี้ดูนะครับเอาละเท่าที่ผมไปแปลมานะก็จะเป็นคำสั่งเนาะก็เหมือนกับเป็นกฎของที่นี่ละมั้งก็คือข้อความเนี่ยเขาบอกว่าพวกเราคือภูมิคุ้มกันที่พวกเราได้รับเลือกอ่าให้เป็นผู้นำมนุษย์ไปสู่ยุคใหม่ซอมบี้ไม่ควรได้รับอันตรายอ๋อแบบนี้เองเหรอเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในเนี้ยจะมองว่าซอมบี้เนี่ยคือพวกเดียวกันอ่ามาที่บรรทัดนี้ครับบรรทัดที่สองเนี่ยมนุษย์ภายนอกทุกคนคือศัตรูนะครับและควรได้รับการจัดการทันทีอ่าก็คือมองซอมบี้เป็นพวกมองมนุษย์เป็นศัตรูนั่นเองบรรทัดที่สามนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับการอยู่รอดของอ่าพันธสัญญาเกิดขึ้นก่อนการอยู่รอดของตัวบุคคลนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเอาเป็นว่าคนที่อยู่ในที่ตรงเนี้ยก็จะมองซอมบี้เป็นพวกเดียวกันและมองมนุษย์เป็นศัตรูนั่นเองเออเดี๋ยวนะเอผมไม่ชัวร์แฮะผมขอออกไปดูแป๊บหนึ่งนะว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าอ่าพวกโจรที่อยู่ในนี้เป็นคนหรือซอมบี้นะสีไม่ได้ออกซอมบี้นะครับอ๋อเป็นคนเลยอ๋อตอนแรกผมคิดว่าเป็นซอมบี้ครับแล้วก็มีความนึกคิดขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่ใช่ฮะเป็นมนุษย์นี่แหละก็คือมนุษย์ที่อยู่ในเนี้ยเชื่อว่าซอมบี้เนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายนะครับมองเป็นพวกด้วยซ้ำแต่ว่ามองมนุษย์ด้วยกันนี่แหละเป็นศัตรูแต่ว่าบอสที่ผมเจอตะกี้นี้เป็นซอมบี้นะตัวสีเขียวเลยอาจจะโดนการทดลองนะมั้งเอาละเดี๋ยวมาสำรวจตรงนี้ดีกว่านะครับเอาอ่าแม็กไว้ที่หลังนะเอามินตรงนี้ก่อนมินในนี้ ก็ ก็เป็นคุกเหมือนกันนี่นะคือเขาแยกคือหมายถึงยังไงตัวที่อันตรายกับคนที่ไม่อันตรายอะไรแบบนี้เหรอน่าจะเป็นแบบนั้นแหละเนาะ ก็คือตามห้องขังก็จะมีไอเทมต่างๆนะสุ่มกันไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าพันแผลอะไรพวกนี้แหละมั้งที่เห็นนะอ่าชั้นแรกตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรขึ้นมาตรงชั้นนี้ก็ปกติทั่วๆไปครับอ่ะเดี๋ยวไปดูแม็กกันดีกว่าแม็กตรงนี้ สีของผนังค่อนข้างที่จะอ่าดูแน่นหนาไหมเออเออมันดูแน่นหนาขึ้นอ่ะชั้นแรกก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเหมือนห้องก่อนหน้านี้นั่นแหละแต่ว่าที่สังเกตเห็นก็เนี่ยก็คือพวกไอเทมนะครับของที่มีคุณค่าเนี่ยดูจะมีคุณค่ามากกว่านะอ่าตรงนี้ก็อย่างนี้อย่างนี้อ่ะไม่ได้มีอะไรนะครับตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าน่าจะมีกับดักอะไรพวกนี้เนาะคือในอัปเดตเนี้ยเขาเพิ่มกับดักมาด้วยนะครับก็เลยสงสัยในเรื่องนี้นิดหน่อยแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาละตอนนี้มืดแล้วอ่าแป๊บหนึ่งนะทางนี้ก้อนหินพัง ก็ไม่ได้ไปไหนนี่นะเข้ามาทำไมนี้อ่ะผมน่าจะสำรวจเรียบร้อยแล้วนะยกเว้นข้างบนนี้นะครับที่ผมหาทางขึ้นไม่เจอหุยดาบเอ็กคาลิเบิลดาบเอ็กคาลิเบิลมามามาวิตีเร็วอยู่นะอุ้ยนี่นี่โอ้โหเออลืมไปลืมไประบบการตีเขาเปลี่ยนใหม่นะครับสามารถกดค้างแล้วก็ตีแบบนี้ได้ damage ก็จะแรงขึ้นเอ้ยเดี๋ยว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 สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วน้ำมันงูน้ำมันงูน้ำมันงูเกือบเกือบเกือบโอ้โห เกือบแล้วไม่ล่ะตีปานี่สายฟ้าครับสายฟ้าก็เทียบเท่ากับ damage ของฟ้าผ่าจริงๆเลยนะผมแนะนำให้ตีรัวๆดีกว่านะครับแล้วก็นี่ฮะพึ่งโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฟ้าจะผ่าลงมาดีกว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันสามารถกดค้างแบบนี้ได้แล้วก็ฟัน damage ก็จะแรงขึ้นก็เป็นอาวุธทุกชนิดเลยนะครับที่เป็นระยะประชิดเนี่ยกดค้างก็จะโจมตีแรงขึ้นถ้ากดโจมตียิกๆแบบนี้มันก็จะไม่แรงนะนี่นี่อุ๊ยจะให้ดูสักหน่อย โอกาสดีจริงฟ้าผ่าเลยดูตรงนี้ก็ได้นะครับตีไปตีไปเห็นไหม damage ลดน้อยมากแต่ว่าหวังฟ้าผ่าแบบนี้ฮะโอเค ถือว่าโกงนะเอาจริงๆโกงผมไปแล้วผมไปแล้วอย่าอย่าอย่าฟ้าผ่าเออผม ผมขึ้นรถไฟก่อนเดี๋ยวไปที่ตัวเมืองถัดไปฮะเอาบอสไปขายกันมามะเอาบอสออกมานี่ครับก็คือ Goliath นะมาดูซิว่าราคาจะเท่าไหร่ ร้อยเดียว โอ้โห ถูกจัดจัดแนะนำให้เอาไปเป็นพันธมิตรดีกว่านะใช้อาดาบหยกหรือไม่ก็หน้ากากหยกก็ได้นะครับเอาไปเป็นตรงนั้นดีกว่าคุ้มกว่านะครับถึกด้วยตัวนี้อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาให้ดูจุดที่บอกไปเป็นคุกนั่นเองเดี๋ยวกลับไปที่หน้าล็อบบี้กันครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะกับคุกสติลวอเตอร์นะครับแล้วก็บอส Goliath ก็ย้ำกันอีกทีนะครับว่าบอสตัวเนี้ยมันโหดนะอย่างที่เห็นเลยถ้าโดนโจมตีเนี่ยเสียเลือดเยอะแน่นอนถ้าจะใช้ไม้กางเขนก็ดูสถานการณ์แล้วกันอย่าให้มันเข้าใกล้ตัวได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลาส eater เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับคลาสนี้สำหรับผมนี่คือโกงมากๆนะเออถ้าใครมีก็เล่นคลาสนี้ได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีก็ลองหาคลาสอื่นดูนะอย่างมนุษย์หมาป่าแบบนี้ก็ได้นะครับรอสู้ตอนกลางคืนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันได้เจอทั้งบอสได้เจอทั้งสถานที่ใหม่แล้วก็ดาบ Excalibur นั่นเองที่โคตรโกงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม